สวัสดีครับ FC ที่นี่วิถีชาวบ้านทุกท่านทุกคนครับ พบกันคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องครับ สวัสดีปีใหม่ 68 ครับพี่น้องครับ พบกันคือเก่าคือเดิม ตอนนี้เป็นบรรยากาศสดๆเด้อพี่น้องครับ ที่พาพี่น้องมาหาแนวทางกับพ่อเดือนนะครับพี่น้องครับ ข้ามโขงข้ามลาวเนาะ ลาวข้ามโขง พรุ่งนี้ครับพี่น้องครับ วันที่ 3 นะครับพี่น้องครับ มาตามด้วยกันครับพี่น้องครับ ไปพี่น้องครับ ไปด้วยกันครับ นะครับ
เริ่มมั่วแล้ว
ไปวางสั่นเพราะว่าเห็นเขาลงในยูทูบเขาว่าลาว
สวัสดีครับพ่อเดือนครับ
สวัสดี สวัสดี
โอ้ สวัสดีปีใหม่เนาะพี่น้องเนาะ
พ้อกันใหม่อีกเนาะ โอ้ พ้อกันอีกละบัดนี้
มาโซนกันนี้ มาโซน
สวัสดีปีใหม่พ่อเดือนนะครับพี่น้องครับ หลังจากงวดวันที่ 1 เนาะ
วันที่ 1 เนาะ
วันที่ 1 พ่อเดือนมาขอตายาย 446 เนาะ ไอ้ 446 แต่ว่าออกขึ้นแต้มหนึ่งเป็น
เป็น 65
5665 ครับพี่น้องครับ ตามกันต่อครับพี่น้องครับ
65 เนาะ
งวดนี้ตามกันต่อครับพี่น้อง ตามมานะครับพี่น้องครับ
งวดนี้รับโชค
วันนี้พ่อเดือนก็ได้ขนมนมเนย ผลไม้
จักหน่อยหนึ่ง
น้ำแดง น้ำเปล่า
เพราะว่าเอฟซีเพิ่นก็รอกันหลายคนเนาะ
นี่ครับ
เพราะเพิ่นได้โชคนำแน่
เพราะว่าตอนนี้เขามาละสี่งวดเนาะ บ่สิกันเนาะ
โอ้ ก็ว่า
ตอนนี้เป็นงวดที่ 5 บ่
เออ งวดที่ 5 ที่เพิ่นได้มื้ออื่นนี่
ครับ
ทั้งหมดสี่งวด เข้าสามงวด
เข้าสาม
นี่พี่น้องครับ ขอสี่งวด เข้าสามงวดครับพี่น้อง ตอนนี้เป็นงวดที่ 5 เนาะ
นี่งวดที่ 5
ครับ อยู่ที่
ขอยายทั้งหมด
ขอตายาย
งวด เข้าสามงวด
นี่ครับพี่น้องครับ โอ้ ถือว่าแม่นนี้เลยครับพี่น้อง
ของพ่อเดือน
เห็นเนาะ
ตำลาวข้ามโขงเด้อครับพี่น้องครับ วันที่ 3 2 ทุ่มครึ่งนะกันครับพี่น้องครับ
ตามลาว
ตามลาว
ตามเพื่อนบ้าน
พ่อเดือนกำลังจุดธูปบอกเจ้าที่เจ้าทางครับพี่น้องครับ
สาธุ สาธุ ในคุณแม่นางธรณี ศีลก็ดี เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขาก็ดี ภูมิวัดภูมิวา หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บริเวณนี้ก็ดี มื้อนี้ลูกหลานได้สิมาขอโชคขอชัยเด้อในปีใหม่นี่ ปี 2568 นี่ ถือว่าต้นปีเลยได้นี่ ลูกหลานได้มาฮอดมาถึงนี่ นำผลหมากรากไม้ บ่ว่าแต่น้ำ บ่ว่าแต่เครื่องดื่ม น้ำแดง น้ำเขียว มีหมด ให้ครบหมดทุกสิ่งทุกอย่างเด้อมื้อนี้ คุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายาย หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภูมิเจ้าที่ก็ดี ที่อยู่บริเวณนี้ก็ดีก็ขอให้คุณแม่นางธรณีเจ้าที่เจ้าทางเนี่ยจง ไปนำคุณพ่อคุณแม่ได้มาอยู่มากินลูกเต้าหลานได้นำมาให้อยู่ให้กินมื้อนี้ ก็เพื่ออยากได้โชคได้ลาภนำนั่นล่ะใน ขอโชคขอลาภนำคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ภูมิวัดภูมิวาก็ดีหรือว่าภูมิบ้านภูมิเมือง ภูมิไร่ภูมินา ที่ภูมิป่าภูมิเขาก็ดีขอจงได้อัญเชิญได้มา รับทราบรับหูเด้อมื้อนี้ลูกหลานได้มาฮอดมาถึง ขอให้คุณแม่นางธรณีจงได้นำมา ได้อยู่ได้กิน มีญาติก็ดีผู้มีญาติก็ดีขอมาอยู่น้ำกินน้ำกัน กินอิ่มน้ำสำราญแล้วก็ให้โชคให้ลาภแก่ลูกแก่หลานเด้อคุณพ่อคุณแม่เอ้ยนี่ก็ปีใหม่แล้วได้ปีใหม่แล้วนะปี68แล้ว ปีเก่าผ่านไปก็ปีใหม่ก็ขอให้ได้รับโชครับชัยรับแต่สิ่งดีๆเด้อ คือปีใหม่ถือว่าเป็นงวดแรกได้นี่มาขอครั้งแรกได้นี่ปีใหม่68นี่
ขอให้
ก
ปังๆเนาะ
็ขอให้ปังๆเลยเด้อเพราะว่ามันคือปีใหม่แล้วลูกหลานก็ มาขอเพิ่งบารมีผู้หูแก้วตาทิพย์นี่ล่ะผู้หูผู้เห็น
หลังจากพลาดตัวหนึ่ง กลายเขาสามตัวตรงๆ
ก็ญาติต่างๆก็ผู้นาก็เป็นเทือนึง ให้ตรงๆในจะ เทือนึงนี่3โตเลยบ่ต้อง อันนี้หรอกบ่ให้ลดขึ้น ลดลงนะแต่ว่ามันต้องตรงระเบิดจากเทือนี่ โอ้ น่าจะดอกนี้ สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธานิมิตตังปฏิมานะอรหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตตังปฏิมานะอรหังพุทโธนะโมพุทธายะ พุทธานิมิตตังปฏิมานะอรหังพุทโธนะโมพุทธายะ สาธุสาธุสาธุผู้ข้าขอ เลขยะเลขยันเลขรางวัลที่หนึ่งเด้อในจักขุทวารมโนทวาร ขอจงดลบันดาลให้ลูก ผู้ข้าหูแจ้งเป็นจริง ในธูปเสี่ยงทายเล่มนี้นะผู้ข้าเองก็ได้มาขอเพิ่งบารมี ของปู่ย่าตายายหรือว่าของคุณพ่อคุณแม่เทวบุตรเทวดาพญาอินทร์พญาพรหม หรือว่าบารมีปู่ธาตุสามองค์ก็ดีที่ปกปักรักษาที่มีชื่อมีเสียง อยู่ใน ทั่วฝ่าเมืองไทยเนาะวันใดเขาก็หูจัก มีวิชาปรากฏเด้อปู่เอ้ยแม่เอ้ยปู่ย่าตายายก็ดี ลูกหลานได้มาขอโชคได้ขอ เลขข้ามโค้งเด้อแล้วข้ามโค้งไปฟังลาวพุ่นละไปสปป.ลาว ประเทศเพื่อนบ้าน ในเมืองอื่นวันที่3 มกราคมเนี่ย2568ขอให้ ปู่ย่าตายายหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นแม่นางธรณีเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาก็ดีหรือว่า พระแม่คงคาพญาอินทร์พญาพรหมจง เสด็จลงมา ให้โชคให้ลาภแก่ลูกแก่หลาน ให้ได้รับโชครับชัยเด้อในปี ใหม่นี้ ผู้ขายเองก็ มาขอเพิ่งบารมีผู้หูเก่งเป็นจริงผู้หูเลขหูเบอร์เนาะว่าตัวใดสิ ออกตัวใด จะให้นำไปเบิ่งไปพิจารณาให้ลูกให้หลานได้รับโชครับชัยในปีใหม่นี้ ขอจบ ที่จะทางจะป่าจะเขาก็ดีขอจงดลบันดาลให้โชคลาภ กินอิ่มนำสำราญแล้วก็ให้โชคให้ลาภแก่ลูกหลานในลูกหลานมาขอโชคขอชัยนำเด้ออย่าทักอย่าทวงอย่า ว่าลูกหลานมารบกวนไดลูกหลานบ่ได้มารบกวนดอกลูกหลานก็ย้อนบ่มีอยู่มีกินนั่นแหละถึงมาฮอดมาถึง ได้มาขอโชคขอชัยนำ หากว่าเป็นไปได้ลูกหลานก็จะพอได้อยู่ได้กินพอได้ ใส่ได้ซอยให้ลูกเต้าไปโรงเรียนให้ลูกหลานหรือว่า หมดสิ้นไป ขอจงดลบันดาลขอให้มา ดลบันดาลให้เด้อให้เก่งเป็นจริงในมื้อนี้ล่ะปู่ ก็ลาเฮาเนาะ กินอิ่มน้ำสำราญแล้วก็เคี่ยวหมากสูบยา มีพลังมีกำลัง ลูกหลานก็บ่ได้มาขอหยังมากมายดอกมาขอแต่โชคนั่นล่ะโชคลาภ ตามตัวบนสองตัวล่างตรงๆเด้อปู่เอ้ยย่าเอ้ยเจ้าที่เจ้าทางก็ดี เจ้าป่าเจ้าเขาก็ดีบ่หรือว่าบารมีปู่ธาตุภูมิวัดภูมิว่า ปกปักรักษาอยู่บริเวณนี้ จะได้ขอจงดลบันดาล ประทานพรโชคลาภให้แก่ลูกแก่หลานนะเด้อ ปู่ย่าเอ้ยพ่อแม่ก็ดี ทั้ง เจ้ากรรมนายเวรหรือว่าที่มีญาติก็ดีบ่มีญาติก็ดีก็ให้มา รับหูรับทราบมาอยู่มากิน นำกันอยู่นี่ละ กินอิ่มน้ำสำราญแล้วก็ โปรดเมตตาประทานพรให้โชคลาภแก่ลูกแก่หลานในเด้อจังไดก็ลูกหลานก็ได้มาฮอดมาถึงได้นำของอยู่ของกินมา ให้อยู่ให้กินให้มีพลังให้มีกำลัง มันมีพลังมีกำลังแล้วก็ขอลูกหลานก็ขอโชคขอลาภเท่านั้นแหละบ่ได้ขอหยังมากมาย หากว่าลูกหลานได้รับโชครับชัยก็คงสิได้กินอีกแหละสินำมา ให้กินอีก แล้วก็ขอ3ตัวตรงๆหมดของวันที่3มื้ออื่นนี่ สาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธานิมิตตังปฏิมานะอรหังพุทโธนะโมพุทธายะทุติยัมปิ พุทธานิมิตตังปฏิมานะอรหังพุทโธนะโมพุทธายะตติยัมปิพุทธานิมิตตังปฏิมานะอรหังพุทโธนะโมพุทธายะขอผู้ขาขอเลขอย่าเลขยันเอ้ขอเลขรางวัลที่หนึ่ง ในจักขุทวารมโนทวารกายทวารขอจงดลบันดาล มีหูแจ้งเป็นจริงผู้หูแก้วตาทิพย์ก็ดีนี่ก็ลูกหลานก็ได้มาหอดมาถึงมาขอพึ่งบารมี ผู้หูผู้เห็นเลขเบอร์ จะได้ก็ ให้นำไปเบิ่งไปพิจารณาให้ลูกให้หลานได้รับโชครับชัยในเด้อในมื้ออื่นนี่สาธุขอให้หูขอให้เห็นในธูปลีนี่แหละ ให้ตัวใดที่ใดตัวใดก็ให้หูแจ้งเป็นจริงเด้อปู่ย่าตายายหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยู่บริเวณนี้ มาอยู่มากินเกี่ยวหมากปลูกหญ้ากับลูกกับหลาน
พี่น้องรอลุ้นไปด้วยกันครับพี่น้องครับ หลังจากพ่อเดือน
กินได้ยากแล้วก็
จุดธูปเสี่ยงทาย
มีพลังมีกำลังเด้อลูกเอ้ย
ธูปมงคล ข้ามโค้งมืออื่นครับพี่น้องครับ
น้ำส้มน้ำแดงน้ำหวานน้ำเขียวมีหมด
รอลุ้นไปด้วยกันครับพี่น้องครับ
ผู้บริ
น่าจะเป็น3ครับพี่น้องครับ ถือว่าใหม่เร็วอยู่พี่น้องครับวันนี้
เร็วเนาะเร็วเร็วกว่ามันนั่น
ถือว่าเร็ว
เอ้ยนี่แบบนี้แหละเที่ยวก่อนน่ะไม่เร็วสิละ
กว่าปกติอยู่ ไม่งั้นครับไม่มีสะดุดเลยพี่น้อง
บ่มีสะดุดนี่มันนั่นโอ้แบบไม่เร็วนำ นั่น
หนวดก้อนก็697ครับพี่น้องครับออก667
เฮ้ยว่าเสียดายเฮง
ครับพี่น้องครับล่าสุด446ออก5665 ครับพี่น้องครับ
ออกหาหกหกหาเนาะ
มาตามกันต่อครับพี่น้องครับงวด
เต็มเดียว
ที่4
วันที่สามแม่นบ่ มื้ออื่น
เข้ามาขอครั้งที่4นี่เนาะ
ครั้งที่สี่นี่สินี่
ครั้งที่4ครับพี่น้องครับ
ครั้งที่สี่แล้วนี่ ก็ถือว่า
เราลุ้นตัวที่2ไปด้วยกันครับพี่น้องครับ
ต้องมา
ครับพี่น้องครับตัวที่2เป็น4ครับพี่น้องครับ เลขพี่เลขน้องนะครับเด้อ
โอ้ยยามเนี่ยมายาม ต้น
เดี๋ยวว่า
34ครับพี่น้องครับ
เริ่มแรกก็ได้
3 4 4
จังสี่ละสามสี่สี่ละเริ่มแรกก็ได้โอ้ยหมดแรกเลยละมา
วันแรกก็ได้3 4เนาะพอนะ
เริ่มนั่นน่ะเด้หมดอันสามสี่สามเลย
เออดี 3 3 4 3
เมื่อนี้พ่อเดือนเอาธูปนะครับพี่น้องครับเป็น
มันออกสี่สามเลย
เรื่องบังเอิญนะครับพี่น้องครับธูปมา แต่เมื่อที่เอามาจุดธูปพอเห็นครับพี่น้องครับธูปหาย
มันกับเรือเสือเลยเนาะ
ครับ
เตรียมพร้อมมาแล้วมันบ่
เตรียมหมดเรียบร้อยจริงๆทุกอย่างเลยก็ว่าครบแล้วล่ะคิดว่า
เลขถูก แต่ว่ามาหอดบ่มีถูก
ไม่มีธูป
บัดมาฮอดนี่เลยจักว่ามันอยู่ไสบัดนี้
ถูกนี่เลยได้ไปขอนำหลวงพ่อมา
ขอนำหลวงปู่หลวงพี่ครับ
ก็เลยได้ขอได้หลวงพ่อนะครับพี่น้องครับ
เออ ถูกนี่ไปขอนำหลวงพ่อมา
ขอนำหลวงพี่มาก็เลยว่า
แมน
หรือว่าโชคอาจจะอยู่ในถูกหลวงพ่อก็ได้
ตัวนี้หลวงพ่อนะครับเป็น
เนาะ
ก็บ่แน่เนาะบางเทื่อ
ปีศักราชใหม่เนาะ
เออ
ตัวนั้นอาจจะบ่มีโชคนี่แหละเนาะอาจจะอยู่ใน
เออ
แมนครับอาจจะมาอยู่กับหลวงพ่อ
เรื่องนี้ก็มาอยู่เนาะ
เพิ่นเลยปัดออก
ก็ได้
ก็เลยปัดออกไป
ปัดถูก อันนั้นออก
เพิ่นก็เลยมาเอาอยู่นี่
เลยมาให้มาเอาถูกในหลวงพ่อ
อาจจะเป็นไปได้เนาะ
อาจจะให้ตัวนี้ก็ได้เนาะ
แมนครับ
บ่แน่อาจจะเป็นไปได้
เราให้สองตัวบ่นั่น ให้ล่างๆ
หมายว่าท่านมัดมั้งงั้นมันก็มันจะสิชัดเจนมา
โอ้ยหนึ่งคักๆพี่น้อง
ไอ้ปูให้มันชัดเจนเด้ออย่าเฮ็ดพ่อมั่วๆเลยให้
341โอ้โห
แจ้งเลยสามตัวตรงๆนั่น
341 พี่น้อง
โอ
341
ย
ชัดเจน
ของยายนี่แหละมีดอกไม้ของอยู่ของกินเยอะแยะนี่มันลูกตาลานนำมาให้
โอ้เลขงามครับเลข
สุดยอด
สุดยอดเลยงามแน่
ที่ในหัวหน้าสักบาท2 บาทปะยังเล่นง่ายดอก เอาสันนีลีเด้ บางเทื่อมันคือกันได้
อ๋อ
31 13ตัว31นี่ซื้อเลยได้ไม่เศร้านี่ ซื้อไว้แล้ว
โอ้เลขยังไปตรงกับขันน้ำมนต์เป๊ะ
ยังว่าขันน้ำมนต์นั่น431เลยได้
เออ
โอ้ว่าชัดเจนเอง
อืม เป็นเรื่องมหัศจรรย์เป็นเรื่องบังเอิญตั้งแต่ถูกหายมาในทางอะนะ
แม่นก็เลยให้มาเอาถูกหลวงพ่อเนาะ
มัน
แม่นครับ
อาจบุญสิมาปัดใส่ถูก
แม่
ที่หลวงพ่อปลุกเสกไว้ก็ได้
ถูกหลวงพ่อนี่ก็ได้บ่แน่เนาะแม่น
แม่นครับ
อืม
เพราะว่าเนี่ยที่เราที่มาที่บอกว่าฝันกับพี่บ่าบอกน้ำกัน
เออพี่ว่าบอกน้ำกัน
พี่บ้าบอกเห็นบ่เนาะ
บังเอิญ
นี่มื้อนี้ก็เป็นมื้อแปลกๆเลยนี่
มาฝันอีกว่าเลขออกอีก
นี่ก็แปลกๆกันเลยนี่
เออ
เลข
มื้อนี้ก็เป็นแปลกๆอี
เออ
เป็นว่าฝันว่าเลข
กรอบหนึง
เอาจับขึ้นเลยครับพ่อเดือนจับขึ้นเลย
ออกอีก ตัวเก่าเนาะ
มามาเดี๋ยวมาเข้า
อ่ะพี่น้องเบิ่งเด้อ
มาพี่มาพี่
เอามึงไหนมาให้
เพราะว่ามันชัดๆมันกัน
เอาชัดน้ำกันเนาะแต่พอเราบอกน้ำกัน
เอา
เดี๋ยวให้พ่อเดือนสรุปอีกทีหนึงครับ
เดี๋ยวเอาถ่ายรูปกันเนาะถ่ายเบิ่งตัวเลขกัน
เอาสรุปเลยครับ
สรุปก็คือเนาะนี่เลขธูปนี่นะจุดมาขอมานี่น้ำตายายนี่ ก็คือน้ำปูน้ำยานี่แหละน้ำสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่น
เอาเรื่องบังเอิญนะครับ
เรื่องบังเอิญก็คือ ก็ได้แต่งสิ่งแต่งของหมดอะไรพวกดอกไม้ธูปเทียนเนาะก็เอาธูปใส่ไว้อย่างนี้เตรียมไว้ให้เรียบร้อยเลยได้ธูปนั่น
เออ
ว่าเอาเล่มนี้ละไปจังน้อยนี่ว่าเตรียมไว้เลยแบบแยกออกจากหมู่ไว้เรียบร้อยแล้ว
อืม
แต่ว่าครบเวลาคิดว่าฮะจังน้อยก็ถึงเวลาก็สิได้เอาไปเลยว่า ใส่ไว้ยกใส่ขึ้นรถมาแล้วมาฮอดนี่แล้ว
เออ
คนหาธูปบ่เห็นบ่นี่อ้าวแล้วมันไผสิเอาไปเนาะก็เก็บมาครบหมดทุกอย่างแล้วนะก็มันจังว่า จนได้ไปขอธูปนำหลวงพ่อเนาะ
ตายายเราอาจจะจับไว้
ตายายอาจสิบ่ให้ต้นนั้นมาก็บ่ฮู้เนาะ
เราให้มาเอาในหลวงพ่อ
อืม
อาจเพิ่นให้มาเอาอยู่นี่นะ
ครับ
คนไหนมาเอาได้หลวงพ่อก็เป็นไปได้
เอานั้นหลวงพ่อก็เป็นไปได้ก็บังเอิญหลวงพ่อเพิ่นก็มีอยู่ก็ซั่นถือว่า
แล้วมื้อใดที่พ่อเดือน เลขเทียนไหมเลขขันน้ำมนต์
เลขน้ำมนต์น่ะนะหลายมือแล้ว2 3 4มือแล้วล่ะ
ได้ตัวใดครับผม
ได้431
431คือกันเลขตัวเดียวกัน
431 ตัวนั้น
อ๋อก็เป็นเรื่องเหตุการณ์ที่บังเอิญอีก
ครับ 431
เทื่อหนึงครับพี่น้องครับ
ยังว่าดีผมไปเบิ่งดีนี่ยังอยู่อยู่ดอกเลขตัวนั้น
อ้าว ครับเราลุ้นไปด้วยกันเนาะ
431นี่ ครับรอรุ่นเบิ่งมือนี้แล้วมืออื่นเนาะเลขลาวเนาะลาวพัฒนาเฮาบ่แม่นของ
ครับ
หรือคันมักไทยก็ คันมีหม่องซื้อก็ซื้อไว้ในจัก10 บาท20 บาทก็ว่าไป
ครับพี่น้องครับ
แต่ว่าก็ซื้อกัน มันก็อยู่ที่โชคไผมันคือว่าล่ะอยู่บุญ ไผบุญมันคือมันว่าล่ะ
ครับผม
ถ้าเฮามีโชคเฮาก็
ตามเล่าคำโค้งนะครับพี่น้องครับวันที่3 มกราคม2568ครับ
อาจจะมัก 3
เป็นปีใหม่ต้อนรับปีใหม่เนาะ
นี่เลยโชคต้อนรับปีใหม่เลยครั้งแรกเลยล่ะนี่
ปีใหม่เลยครั้งแรกเลยครับพี่น้องครับคือว่าขอปี 68นะครับพ่อเดือนขอ
ขอปี 68นี่
พ่อตายายเนาะ
ขอตายายพุ่ม
ครับพี่น้องครับจุดธูป
เจ้าที่เจ้าทางมันอยู่นี่แหละ
เสียงทายมงคลธูปมงคล341นะครับพี่เราครับเป็นเลข2ตัว ให้ FC กลับไปกลับมาเอานะครับพี่น้องเนาะ
คือก็ตัดให้ซ้ำนี่แหละเนาะ
คลิปนี้ก็เป็นปีใหม่แล้วให้ พ่อเดือนให้พร FC เนี่ยครับผม
เนาะก็ คือสิได้แล้วล่ะบัดนี้โชคลาภได้ละบ่ต้องไป มื้ออื่นนี่คือซื้อเบิ่งเด้อก็ขอสวัสดีเนาะ บ่าวเชียงคาน ช่องวิถีชาวบ้าน แล้วก็วิถีเรียบง่ายเนาะเรียบง่ายๆบ่ต้องไป ยากๆก็
บ่ต้องยาก
ที่ ขอบคุณทุกช่องแล้วล่ะ3ช่องที่มามื้อนี้มาติดตามแนวทาง ให้ FC หรือว่าให้พี่น้องลูกตาหลานเฮา ผู้เพิ่นติดตามนั่นล่ะก็ให้เพิ่นได้ ปีใหม่ปี2568นี่ ก็ขอให้เพิ่นพบพ้อแต่สิ่งดีๆเด้อเข้ามาในครอบครัวในชีวิตของเพิ่น เพิ่นสิเดินทางไปไสมาไสก็ให้ตลอดปลอดภัย แต่ขอให้สุขภาพร่างกายของเพิ่นจงแข็งแรง คิดสิ่งใดก็ให้เพิ่นได้สิ่งนั้นสมความตั้งใจสมความปรารถนาของเพิ่น
ครับ
เพราะว่ามันก็ตอนรับปีใหม่เนาะ68เนี่ยก็ขอให้ มีแต่โชคมีแต่ชัย มื้อนี้ก็เพิ่นได้มาตามแนวทางให้ ขอให้ FC ทุกท่านทุกคนเพิ่น จงได้รับโชคในมื้ออื่นนี่เด้อวันที่3เป็นเลขของ เพื่อนบ้านเลขข้ามโขงไปฟังลาว ก็ให้พิจารณาเบิ่งซอยกัน
ครับผม
มักก็ซื้อบ่มักก็บ่เป็นหยังบ่มักก็ ผ่านไปเนาะ ก็ถือว่า
ท่านใดที่
โชคไผโชคมันคือว่าล่ะ
ครับผมท่านใดที่เขามาเห็นคลิปทั้ง3ช่องเนาะ
ถ้าเห็นทั้ง 3ช่องแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพิ่นแน่
เลื่อนผ่านมาเห็นก็ขอให้เห็นตัวเลขก็ขอให้เขาเนาะ ขอให้เขา 3ตัวตรงๆ
ให้กำลังใจ กำลังใจเพื่อสิมีกำลังใจต่อสู้ต่อไปอีกเนาะก็คือให้กำลังใจเพื่อว่า ถ้าว่าผู้ใดได้มาเข้ามาเบิ่ง ติดตามก็ขอ
ครับผม
ให้ทุกท่านทุกคนเนาะที่ติดตามใน3ช่องนี่แหละก็จงโชคหมานเด้อปังๆเฮงๆรวยๆเด้อ
ครับ
ตอนรับปีใหม่ ถือว่าก็บ่แม่นต้อนรับแล้วมันก็เข้าสู่ปีใหม่แล้วปี68แล้ว
ครับผม
ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆเงินทองไหลมาเทมาเด้อขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อสาธุครับ
ครับสาธุสาธุสาธุ ครับ ที่นี่วิถีชาวบ้าน เบาเชียงคานหลักการวิธีเรียบง่ายนะครับพี่น้องครับก็ขอขอบคุณ
เรียบง่ายเนาะวันนี้ก็เพิ่มมาอีกช่องนึง
พ่อเดือนนะครับพี่น้องครับที่มาให้แนวทาง
ครับครับก็ขอให้ FC ทุกท่านทุกคน
เฮาก็บ่ฮู้ดอกว่า เลขสิออกตัวใดแต่เฮาก็ทำเป็นแค่แนวทาง
โชคหมานบ่มีไผหูเนาะ
บ่ส่งเสริมในการเล่นการพนันเนาะ
ครับบ่สนับสนุนแล้วก็บ่ได้ให้เน้นบ่ต้องให้
ครับก็ขอบคุณ FC ขอบคุณพ่อเดือนอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับ
บ่ต้องงมง่าย สวัสดีสวัสดีเด้อโชคหมานให้ปังๆเฮงๆทุกคน